อืม แม่น อิหยัง ฮะ ว่า เอ้า ก็รถอัน นั่นมั้งก็รถที่ติด เอามาติดแหมสติ๊กเกอร์มาติด
สองพันกว่าปีคน ก็คิดว่า ก็ก็มัน มันมี ระวังได้ โจร ตายภายนอก สภาพในชาติได้ ทรัพย์ภายนอก ดูละภายใน ทำความดีทำความสะอาด ต่างตกความหัว ทำบุญต่อไปโครงการ ส่วนทรัพย์ภายนอกเป็นข้าวของเงินทองเมื่อมีแล้วเมื่อมีได้มันก็หายได้ โจรลักขโมยก็ได้ปล้นก็ได้แต่ทรัพย์ภายในนั้นปล้นไม่ได้ลักขโมยก็ไม่ได้ก็คือกุศล อันนั้นมันเป็นเป็นสมบัติภายในของเราทุกคน ที่เราเราก็ทุกคนก็พยายามสร้างบุญบารมีนี่แหละ ก็เลยโดยยึดพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมสงฆ์เป็น กับตัวเองที่เกิดขึ้นสิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ต้อง แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันเข้าสัดเข้าส่วนให้ถูกตรงกับหลักธรรมะของคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาที่นี่ก็จะได้ให้พรนะให้พรขอขออำนาจคุณพระธรรมสงฆ์พระบุญกุศลมาคุ้มค องปกปักรักษาญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นอายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งจิตใจร่าเริงเบิกบานจิตใจดีมีความสุขตลอดถึงมีความตั้งใจหรือปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตั้งใจเอาไว้ก็ขอสำเร็จตามความตั้งใจทุกคนทุกท่านด้วยเถิด เอาวันนี้ก็รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิตังปฏิตังมังคีปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโช ติระโสยถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรตังสุ ติตังสุขโน สุโม โตจะสุเยธังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินัง
อธิษฐานเอานะครับ ใบโฉนดหลวงปู่กำลังเดินรับนะครับยื่นออกให้หลวงปู่ท่านได้เคาะด้วย รับเคาะกระเป๋าสตางค์เคาะโฉนดที่ดิน เคาะรูปภาพเคสโทรศัพท์เหรียญหลวงปู่ที่ท่านบูชาเหรียญหลวงปู่นะครับ อธิษฐานไว้เลยนะครับหลวงปู่กำลังเดินเคาะ นั่นแหละเป็นไม้เคาะที่หลวงปู่ศิลาเป็นคนทำ หลวงปู่ศิลาให้ หลวงปู่เวิร์นมาเคาะหัวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับสีของมา อ่า ตะกรุดนั้นส่องดูดีๆนะฮะมีโค้ดมีรหัสอยู่เด้อ ไม่ได้เรียงนะฮะ อยู่ที่ดวงหรือวาสนาของเราเป็นเรียกอะไรโค้ดอะไร
โอ้เย็นมากเลย